สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะ วันนี้ครูบีก็จะมาพูดต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็คือ เราพูดกันในเรื่องความสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของวัตถุเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยว่าสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันยังไง วันนี้ครูบีก็จะมาพูดในส่วนที่เป็นมวลของวัตถุ แล้วก็พูดในส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงดูซิว่ามวลของวัตถุกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันยังไง มีการเปลี่ยนแปลงแบบไหน แล้วก็มีส่วนไหนที่เหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เป็นมวลกันเลยค่ะ เรามาดูพร้อมกันนะคะว่ามวลยังจำได้อยู่ไหมคะว่ามวลก็คือปริมาณของเนื้อสารทั้งหมดใช่ไหมคะที่ประกอบกันเป็นวัตถุ โดยจะมีส่วนที่เป็นน้ำหนักของวัตถุเนี่ยจะขึ้นอยู่กับลักษณะของมวลใช่ไหมคะว่าถ้ามวลมีมากน้ำหนักเนี่ยก็จะมากใช่ไหมคะแต่ถ้าสิ่งไหนมีมวลที่นี่คะ มีมวลที่น้อยน้ำหนักก็จะออกมาในค่อนข้างที่จะน้อยนะคะและอีกอย่างเนี่ยมวลเนี่ยยังมีผลต่อความยากง่ายในการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ด้วยนะคะถามว่าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ยังไงก็คือการที่วัตถุเนี่ยจะมีมวลมากหรือว่าจะมีมวลที่น้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งของหรือขึ้นอยู่กับการที่จะเปลี่ยนแปลงได้ว่าถ้ามวลมากเนี่ยการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้ามวลน้อยเนี่ยเวลาเปลี่ยนแปลง หรือว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมวลของวัตถุเนี่ยนอกจากจะหมายถึงเนื้อสารทั้งหมดแล้วจะหมายถึงเนื้อสารที่มันอยู่ภายในทั้งหมดแล้วเนี่ยเรายังพูดถึงในส่วนที่เป็นการต้านการเปลี่ยนแปลง การต้านการเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็คือถ้าอะไรที่มันมีมวลมากมันก็จะต้องมีแรงต้านคำว่าแรงต้านในที่นี้เราอาจจะออกแรงในที่ค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหมคะเพื่อที่จะให้สิ่งของสิ่งนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการเคลื่อนที่ไปนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อว่าอ้าวแล้วมวลของวัตถุ และการเคลื่อนที่เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่สัมพันธ์กันอย่างไรนักเรียนลองดูภาพนี้นะคะครูบีมีรูปภาพมาให้ นักเรียนสังเกตดูคำว่ามวลมากกับมวลน้อย คำว่ามวลมากกับมวลน้อยเนี่ยนักเรียนคิดว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหมคะ มวลมากกับมวลน้อยเนี่ยเราคิดว่ามันสัมพันธ์กันไหม สัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ไหม อย่างเช่นภาพที่เป็นมวลมากกับมวลน้อยเนี่ย จะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่หรือไม่เกี่ยวกับการเคลื่อนที่อย่างไรอย่างเช่นถ้ามวลมากเนี่ยแสดงว่าการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยจะต้องเป็นยังไงทำไมมันต้องอยู่ในสภาพนี้ทำไมมวลมากไม่ขยับขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วมวลน้อยลงไปอยู่ด้านล่างสาเหตุนี้เป็นเพราะอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สาเหตุที่บอกว่ามวลเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันไหมในภาพนี้มันก็มีความสัมพันธ์กันนะคะโดยที่วัตถุที่มีมวลมากอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าวัตถุที่มีมวลมากจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนย้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นยังไงคะ ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ยากแต่ถ้าคำว่ามวลน้อยเห็นไหมคะมีมวลแค่นิดเดียวไม่ว่าเราจะเคลื่อนย้ายหรือว่าเราจะเคลื่อนที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนย้ายได้ง่ายใช่ไหมคะอย่างเช่นเคลื่อนย้ายได้ง่ายก็จริงเห็นไหม มวลมากก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปอยู่ด้านบนได้ใช่ไหมคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะขึ้นไปได้ยากส่วนมวลน้อยเนี่ยโอ้โหเขาจะเอาขึ้นเอาลงด้านบนไปไว้ด้านบนหรือด้านล่างเห็นไหมคะมวลน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมวลของวัตถุเนี่ยก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นะคะเพราะฉะนั้น2อย่างนี้มันก็จะสัมพันธ์กันไม่ว่าจะ มวลมากมวลน้อยใช่ไหมคะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็อยู่ที่ลักษณะของมวลถ้ามวลมันมากก็เคลื่อนที่ที่จะได้ยากแต่ถ้ามวลน้อยมันก็ค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่านะคะ อ่ะทีนี้ครูบีก็มีภาพนี้มาให้ดู อีกครั้งนะคะเราจำกันได้อยู่ไหมคะในภาพที่เป็นมวลของวัตถุ ทวนอีกครั้งนะคะว่ามวลของวัตถุถ้าวัตถุที่มีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำเนี่ยเป็นยังไงคะ มันก็จะมีค่าที่น้อยแล้วก็น้ำหนักที่น้อยเพราะฉะนั้นเทคนิคการจำง่ายๆเลยค่ะถ้าเราเจอคำว่าเอ๊ะน้ำหนักน้อยแน่นอนเลยค่ะถ้าเจอคำว่าน้ำหนักน้อยแสดงว่าเขาถามย้อนละเอ๊ะน้ำหนักน้อยเราก็ย้อนไปเลยค่ะถ้าน้ำหนักน้อยเนี่ยแสดงว่า สิ่งที่มากระทำเนี่ยก็ต้องเป็นไงคะ มันก็ต้องมีค่าที่น้อยและย้อนกลับขึ้นไปอีกมันก็คือมีมวลที่น้อยแต่ถ้าเราเจอคำว่าอ้าวแล้วมีมวลมากแน่นอนค่ะถ้ามวลมากจำไว้นะคะถ้าลงท้ายด้วยคำว่ามวลมากแสดงว่าค่าของมันก็ต้องมากและน้ำหนักก็จะต้องมาก เปรียบเทียบอย่างภาพนี้นะคะเห็นไหมคะว่าสิ่งของที่เขาชั่งเนี่ยมีน้ำหนัก 9.8 นิวตันจำได้ไหมคะ 9.8 นิวตันหรือมวลเท่ากับ1กิโล ถ้าเราต้องการทราบว่าเอ๊ะ4กิโลเท่ากับน้ำหนักเท่าไหร่เท่ากับกี่นิวตันนะเราก็สามารถนำไปคูณเพื่อหาตัวเลขได้นะคะอันนี้มันก็เป็นการเปรียบเทียบให้เราเห็นได้ชัดว่าเอ๊ะถ้ามีน้ำหนัก 49 นิวตันเนี่ยเทียบได้กับกี่กิโลใช่ไหมคะเอ๊ะเรา 9.8 นิวตันเนี่ยพูดออกมาเท่ากับกี่เท่าไหร่นะ 9.8 นิวตันจำได้ไหมคะ 9.8 คูณอะไรได้ออกมาเป็น 49เนี่ย 9.8 เนี่ยถ้าเทียบกับมวลเนี่ยก็จะเท่ากับ 5 กิโลนะคะก็คือ 9.8 นิวตันคูณกับ 5 ก็จะได้น้ำหนักออกมาก็คือ 49 นิวตันเพราะฉะนั้นลักษณะของมวลมันก็จะแตกต่างกันลักษณะวัตถุที่มันกระทำก็จะต่างกันด้วยเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ ต่อไป ทีนี้เรามาดูตัวอย่างของมวลนะคะ ตัวอย่างของมวลจำได้ไหมคะว่ามันมีวัตถุอยู่2อย่างที่มีมวลที่มีหนาแน่นมวลหนาแน่น มวลหนาแน่นน้อย มวลน้อย น้ำหนักน้อย การต้านการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไงคะ การต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ก็มีได้น้อยใช่ไหมคะ อย่างเช่นวัตถุที่2ก็คือแน่นอนค่ะว่าถ้ามวลหนาแน่นมากลงท้ายด้วยคำว่ามากแน่นอนว่ามวลก็ต้องมากน้ำหนักมากใช่ไหมคะต้านการเปลี่ยนแปลงเนี่ย การเคลื่อนที่ก็จะเป็นไงคะ ต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ที่มาก เพราะฉะนั้นเหมือนรูปภาพ2ภาพนี้ วัตถุที่1แล้วก็วัตถุที่2เห็นไหมคะว่าลักษณะของ ลักษณะความหนาแน่นที่อยู่ภายใน หรือว่ามวลที่อยู่ภายในเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน สิ่งที่ได้ออกมาก็คือตัวน้ำหนักใช่ไหมคะตัวน้ำหนักเนี่ยมันก็จะแตกต่างกัน ถ้ามวลมันมากน้ำหนักก็มาก มวลน้อยน้ำหนักก็น้อยใช่ไหมคะ ดูลักษณะของวัตถุที่1แล้วก็วัตถุที่2ที่เป็นสี ฟ้าสีน้ำเงินหรือว่าสีชมพูเห็นไหมคะว่ามวลที่อยู่ภายในมันแตกต่างกัน อย่างเช่นมวลที่1กับมวลที่2เราออกแรงในการผลักหรือออกแรงในการเคลื่อนที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันในเรื่องการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนที่เป็นถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุทั้งสองขนาดเท่ากัน ออกแรงเท่ากัน วัตถุมีมวลน้อย วัตถุมีมวลมาก แต่เราออกแรงเท่ากันยังจำได้อยู่ไหมคะ ในส่วนที่เป็นกล่องไม้กล่องเหล็กแล้วก็กล่องกระดาษ3กล่องเนี้ยลักษณะในการออกแรงเราออกแรงเท่ากันก็จริงนะคะ แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือลักษณะที่มีมวลที่น้อยใช่ไหมคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ได้ง่ายกว่า แต่อะไรที่มีมวลมากน้ำหนักมากใช่ไหมคะ มันก็จะเคลื่อนที่ได้ยากหรือว่าต้องออกแรงที่มากกว่าใช่ไหมคะ ในการเคลื่อนย้ายหรือว่าในการเคลื่อนที่ ในการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ได้ยาก แต่ถ้าอะไรก็ตามอย่างเช่นมีมวลน้อย อย่างเช่นครูบียกตัวอย่างเป็นคนที่ถือหนังสือยกหนังสืออยู่2เล่มกับอีกคนนึงโอ้โหกำลังผลักโต๊ะ คุณครูวานช่วยผลักโต๊ะให้คุณครูหน่อยลูกขยับไปด้านซ้ายอย่างเงี้ยเราออกแรง2คนเนี่ยต่างกัน เด็กผู้ชายกำลังผลักโต๊ะให้คุณครู เด็กผู้หญิงเนี่ยกำลังยกหนังสือแค่2เล่มเพื่อย้ายไปไว้บนโต๊ะนั้น ถามว่าการออกแรงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นผลักตู้หรือว่าผลักโต๊ะหนังสือหรือว่าการยกหนังสือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ผลที่มันออกมาในเรื่องการเคลื่อนที่ก็อย่างที่บอกค่ะ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยถ้าอะไรที่มันมวลน้อยมันก็จะมีการเคลื่อนที่ที่เป็น เป็นไปได้ค่อนข้างง่าย แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันมีมวลที่มาก เวลามันจะเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะ เคลื่อนที่ได้ยากใช่ไหมคะ แล้วบางคนบอกว่าอ้าวแล้วในส่วนที่เป็นคำว่าน้ำหนัก แล้วในส่วนที่เป็นคำว่ามวลบางทีคุณครูบอกว่ามีมวลเป็นไงคะ มีมวลที่มากมีมวลที่น้อยมันก็อยู่กับน้ำหนักค่ะถ้ามวลมากน้ำหนักก็จะมากมวลน้อยน้ำหนักก็จะน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอคำนี้แน่นอนค่ะคำว่ามวลและน้ำหนักมันก็ต้องมาในส่วนที่มันต้องสัมพันธ์กันนะคะถ้ามีแค่มวลนักเรียนคิดว่ามีแค่มวลไม่มีน้ำหนักได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมวลมากแต่เราไม่รู้ว่ามันมีน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมวลและน้ำหนักเนี่ยมันก็จะมาสัมพันธ์กันโดยการที่อาจจะเป็นสิ่งของสิ่งนั้นมีวัตถุหรือว่ามีน้ำหนักที่มากใช่ไหมคะโดยที่โลกของเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดึงดูดวัตถุนั้นน่ะเป็นไงคะ ถ้ามีมวลมากแรงที่กระทำก็ค่อนข้างมากแต่ถ้ามวลน้อยใช่ไหมคะมวลน้อยสิ่งที่มากระทำวัตถุนั้นน่ะก็จะน้อยตามไปด้วยนะคะเวลาแรงที่มากระทำหรือว่าแรงดึงดูดที่มากระทำเนี่ยมันก็จะส่วนมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอย่างเช่นกล่องไม้เนี่ยกับกล่องเหล็ก แน่นอนค่ะว่ากล่องเหล็กเนี่ยอาจจะมีมวลที่มากกว่า แน่นอนค่ะว่าถ้ามวลที่มากกว่าสิ่งที่มากระทำใช่ไหมคะมีแรงดึงดูดมากระทำแสดงว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือมันจะต้องมีน้ำหนักมากที่จะต้องออกแรงที่มากกว่ากล่องไม้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการเปรียบเทียบหรือว่าการยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นคำว่ามวลกับน้ำหนักว่าถ้าสองคำนี้มันจะสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ต่อไป ยังจำได้อยู่ไหมคะว่าถ้าขนาดของรถต่างกันเวลาเราเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยใช่ไหมคะว่าถ้าเป็นรถคันเล็กรถคันใหญ่การเคลื่อนที่มันก็เป็นไงคะ การเคลื่อนที่มันก็แตกต่างกันอย่างเช่นรถ วิ่งอยู่บนถนนเนี่ยมีหลายขนาดมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์ รถเก๋งรถยนต์รถอะไรรถกระบะที่เป็น หลายล้อรถ6ล้อรถ10ล้อค่ะมันก็มีขนาดที่แตกต่างกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะของมันหรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่แตกต่างกันแต่ถ้าเราพูดถึงหรือว่าเรายกตัวอย่างอย่างเช่นครูบีบอกว่า รถที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นรถ6ล้อมีขนาดใหญ่นะแสดงว่ารถ6ล้อเนี่ยจะต้องมีมวลที่มากกว่าใช่ไหมคะเปรียบเทียบระหว่างรถ6ล้อกับรถเก๋งโอ้โหรถเราขับรถเก๋งกับรถ6ล้อจอดอยู่ด้านข้างลักษณะมวลเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะทำให้ลักษณะที่เป็นไงคะ รถ6ล้อที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยากกว่ารถเก๋งของเราใช่ไหมคะถามว่าเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ยังไงหนึ่งเลยเวลาเราจะออกตัวในการเคลื่อนที่หรือว่าเวลาเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าเวลาเราหยุดรถนี่ค่ะมันก็เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดว่าอ๋อแรงตรงนี้นะคะการเคลื่อนที่มันก็จะยากง่ายแตกต่างกันไป ทีนี้วันนี้ครูบีก็มีในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะคะ มาให้เราทำครั้งที่แล้วเนี่ยเราดูในเรื่องมวลสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของวัตถุใช่ไหมคะ ในส่วนนั้นเราก็ดูว่าวัตถุเป็นอย่างไร ลักษณะมวลเป็นแบบไหน แต่ว่าวันนี้เรามาดูว่าเอ๊ะมวลของวัตถุกับการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ การเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่อย่างเช่นภาพตัวอย่างในแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เป็นแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มที่1ในหน้าที่65 ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเอาขึ้นมาดูพร้อมกันเลยนะคะ อย่างเช่นในข้อที่1ครูบีบอกว่ามวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราคิดว่ามันสัมพันธ์กันไหมคะที่ครูบีอธิบายไปเมื่อกี้ลองย้อนไปดูนะคะ อย่างเช่นภาพที่2เอ๊ะผู้ชายคนนี้กำลังผลักตู้กับผู้หญิงคนนี้กำลังยกหนังสือ อย่างเช่น ตู้ไม้ในภาพเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีมวลเป็นยังไง กับหนังสือในภาพน่าจะมีมวลเป็นแบบไหน นักเรียนก็นำคำตอบมาเติมลงตรงนี้ แล้วก็ให้เหตุผลกับครูบีหน่อยว่า อย่างเช่น เอ๊ะถ้าครูบีบอกว่าตรงเนี้ยตู้ไม้เนี่ยมีมวลมากทำให้ผลต่อการเคลื่อนที่เป็นยังไงคะ ทำให้ผลต่อการเคลื่อนที่ก็คือทำให้วัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่เป็นไงคะ มีการเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะได้ยากใช่ไหมคะ แล้วก็นำคำตอบหรือว่าให้เหตุผลเนี่ยตอบลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปในข้อที่3มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ถามว่าสัมพันธ์กันยังไง อย่างที่บอกค่ะว่าสัมพันธ์กันก็คืออย่างเช่นที่ มวลวัตถุมีมวลมากด้วยแรงที่มากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักที่มาก เพราะฉะนั้นมวลมากน้ำหนักก็จะมาก มวลน้อยน้ำหนักก็จะน้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าแรงดึงดูดที่กระทำต่อสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย ถ้ามวลเป็นแบบไหน แรงดึงดูดที่กระทำมันก็จะออกมาในสิ่งที่เป็นในแนวทางเดียวกัน ไม่ใช่ว่าโอ้โห มวลมาก แต่ว่าแรงดึงดูดที่กระทำมีแค่น้อยนิดเดียวไม่ใช่นะคะ มวลมากแรงดึงดูดที่กระทำต่อวัตถุนั้นน่ะก็ต้องมีมากใช่ไหมคะ มีน้ำหนักที่มาก แต่ถ้ามวลน้อยน้ำหนักที่ ได้ออกมามันก็น้อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น2อย่างนี้มันก็จะมีความสัมพันธ์กัน เราก็อาจจะยกตัวอย่างหรือให้เหตุผลมาว่าอ๋อ โลกที่ดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยใช่ไหมคะ มวลน้อย สิ่งที่ได้ออกมาหรือว่าน้ำหนักที่ได้ออกมา หรือว่าวัตถุที่ได้ออกมาก็คือค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักที่น้อยเราก็ตอบมาในข้อที่3ส่วนในข้อที่4เนี่ยเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้2แบบ บางคนอาจจะบอกว่าเห็นด้วย หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นด้วย เขาก็ถามว่ารถชนิดต่างๆที่แล่นอยู่บนถนนเนี่ยมีหลายขนาดด้วยกันใช่ไหมคะ อย่างที่ครูบียกตัวอย่างไปไม่ว่าจะเป็นรถ6ล้อรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ซึ่งรถที่มีขนาดใหญ่เนี่ยจะมีมวลที่มาก จึงเคลื่อนที่ได้ยากกว่ารถที่มีขนาดเล็ก นักเรียนคิดว่านักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ บางคนบอกว่าไม่เห็นด้วยอ่ะ ไม่เห็นด้วยเพราะอะไร หรือบางคนบอกว่าเอ๊ะมันก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าขนาดรถแต่ละขนาดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันใช่ไหมคะ นักเรียนก็ให้เหตุผลมาในข้อที่ 4 นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นนะคะ ให้ชัดเจนแล้วก็เลขที่ให้ชัดเจนนะคะ เขียนใส่ด้านบนหัวแบบฝึกหัดตรงนี้ก็ได้หรือว่าด้านล่างก็ได้นะคะ ให้ชัดเจนแล้วก็ถ่ายภาพส่งมาให้ครูบีในกลุ่มส่งงานวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ